สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆจากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สำหรับตำนานพระพุทธรูปปางทรงโปรดช้างนาฬาคิรี เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระวรกาย คว่ำพระหัตถ์ขวายื่นไปข้างหน้า เสมอพระนาภีหรือสะดือ เป็นกิริยาทรงรูปกระพองศีรษะพญาช้างนาฬาคิรี ที่เข้ามาหมอบเฝ้าอยู่แทบพระบาทด้วยพระเมตตา สำหรับความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางทรงโปรดช้างนาฬาคิรี พระเทวทัตคิดประทุษร้ายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองครั้งแล้ว แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ในครั้งที่สาม พระเทวทัตได้ติดสินบนแก่ควาญช้าง เพื่อมอมเหล้าพญาช้างนาฬาคิรี จนเกิดความคลุ้มคลั่ง แล้วปล่อยให้ไปทำร้ายพระพุทธองค์ ขณะเสด็จพุทธดำเนินบิณฑบาตโปรดสัตว์ ขณะที่พญาช้างส่งเสียงกึกก้องโกญจนาท วิ่งตรงเข้าหาพระพุทธองค์นั้น พระอานนท์วิ่งออกมาขวางหมายน้อมถวายชีวิต พระพุทธองค์จึงทรงใช้พุทธปาฏิหาริย์บันดาลให้พญาช้างวิ่งไปทางอื่น แล้วทรงแผ่เมตตาจนช้างได้สติ ทรุดกายลงยกงวงขึ้นถวายอภิวาท พระพุทธองค์ทรงยกพระหัตถ์ขวาลูบกระพองศีรษะ และทรงประทานโอวาทแก่พญาช้าง ให้หยุดกระทำปาณาติบาต ละเลิกความโกรธ ไม่คิดเบียดเบียนอีกต่อไป ในครั้งนี้ผู้เล่า ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ